สวัสดีค่ะชื่ออะไรคะมัาสนัยครับถ้ารับหมอไม่ตรวจเนาะเชีย่ยพังว่ะทำอาชีพอะไรอ่ะผมเป็นกราฟิกครับทำงาน24ชั่วโมงครับวงก,การฟรีแลนซ์มันโหดอะครับลูกค้าแม่งโทรตามยิงเลยเนี่ยอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าเลทโทรทีว่ะที่วัดมี w ว f i ปะวะมึงจะไปทำยีย้อะไรกูต้องส่งงานจากที่นี่ว่ะ เซิร์เวอร์วัดแก้วกิ่งกุติหนึ่งไวฟหืมวันี้คุณโคจะไม่นอนเลยอะหมอรู้ได้ไงครับหองตาก็รู้แล้วคุณเขินทำไมเนี่ยมึงหยุดเงือออกเด๋ยวนี้เลยนะกูขอร้องร้อนเหรอคะหืมโอเค okay, ค่ะเป็นไรมาคะมันเป็นผื่นขึ้นนะครับมีที่แขนแล้วก็ที่คอเ็าเป็นว่าหมอขอสี่อย่างอย่างแรกต้องทานยาให้ครบ ไอ้หายาสลบช้าง 2. องดอาหารทะเลทั้งหมดไอ้เฮียกุ้ง 3. ออกกำลังกาย30นาทีพี่พี่ให้หนูสอนปะ่ะ 4. นอนก่อน3ทุ่มหมอนอน3ทุ่มเหรอครับผมบางทีผมคิดว่าคุณก็กวรตีหมอเนี่ยเจอกันเดือนหน้าหวังว่าจะดีขึ้นนะถ้าไม่ว่างเดือนนี้มันเลื่อนได้ไหมครับอย่าเปลี่ยนเลยอยากเจอ กินไม่ได้นอนไม่หลับเงี้ยโอหักแล้พี่พี่พี่ทําไม่เสร็จเหรอพี่ติดหญิงมาเนี่ยช่วงเนี้ยรักษามาตรฐานหน่อยตกงานไม่รู้ตัวเจอกันทีหมอเขาก็ตรวจไปตามหน้าที่ก็ไม่มีอะไรมากกว่านี้ป่าวะเรีบยบร้อยค่ะรู้กูชอบเขาว่า แล้มีแฟนปะถ้าไม่มีนี่ทางการแพทย์แนะนำว่าควรมีหรือไม่มีครับ This